สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ ซึ่งในขั้นตอนแรกวันนี้นะคะ จะเป็นการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า ให้จุด P เนี่ยนะคะ เป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง เอ บี นะคะ ดังรูป แล้วเขาให้เราทำไมคะ จงสร้างส่วนของเส้นตรงจากจุด P ให้ตั้งฉากกับอะไรคะ เส้นตรง เอ บี ก็คือเส้นนี้นะคะสำหรับขั้นตอนการดำเนินการนะคะ ก็คือในขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้คือจะเป็นต้นแบบนะคะ อ่ะนี่คือจุด P นะคะ ขั้นตอนแรกคือครูจะให้จุด P ตรงนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง หลังจากนั้นครูจะกางวงเวียนนะคะ ให้มีรัศมียาวพอประมาณ ที่เราจะทำไมคะ สามารถเขียนส่วนโค้งให้มันตัดกับเส้นตรง เอ บี ได้ หลังจากนั้นนะคะ ครูจะให้จุดตัดบนเส้นตรง เอ บี เนี่ยนะคะ เป็นจุดของ C และก็เป็นจุดของ D ค่ะ เรามาในขั้นตอนการสร้างกันเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เราคิดนะคะ ในขั้นตอนการสร้างนี้นะคะ ครูก็กำหนดให้จุด P ตรงนี้ทำไมคะ เป็นจุดศูนย์กลาง หลังจากนั้นครูกางวงเวียนให้มีความยาวพอสมควรนะคะ มีรัศมีพอสมควรนะ ให้มันตัดกับทำไมคะ เวลาเราลากส่วนโค้งให้มันตัดกับเส้นตรงอะไรคะ เอ บี หลังจากนั้นเราก็ทำไมคะ ลากส่วนโค้งค่ะ ให้ตัดกับเส้นตรงอะไรคะ เอ บี พอเราลากส่วนโค้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันเกิดจุดอะไรคะ จุดตัดใช่ไหมคะ ซึ่งจุดตัดตัวแรกนะคะ ครูให้เป็นจุดของ C จุดตัดที่สองนี้นะคะ ครูให้เป็นจุดของ D ค่ะ ขั้นตอนแรกนี่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป จะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ สำหรับในขั้นตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวครูขอขยับกล้องสักครู่นะคะ อ่ะสำหรับขั้นตอนที่สองนี้นะคะ เรานะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราทบทวนการสร้างในขั้นตอนที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราทำไมคะ ให้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง หลังจากนั้นเรากางวงเวียนให้มีทำไมคะ รัศมียาวพอประมาณหรือพอสมควรนะคะ แล้วก็ให้เราทำไมคะ ลากส่วนโค้งให้มันตัดกับอะไรคะ เส้นตรง เอ บี เราจะได้จุดตัดทั้งหมดสองจุดนะคะ ก็คือจุด C แล้วก็จุด D อันนี้เราจะทำขั้นตอนที่หนึ่งทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ หลังจากนั้นลากส่วนโค้งให้ตัดกับอะไรคะ เส้นตรง เอ บี ซึ่งจุดตัดแรกนะคะ เราให้เป็นจุดของ C จุดตัดที่สองตรงนี้นะคะ เราให้เป็นจุดของอะไรคะ D นะคะ เดี๋ยวเราทบทวนขั้นตอนที่หนึ่งสักครู่นะคะ อ่ะพอเราได้จุดตัดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปในขั้นตอนที่สองนะคะ เขาก็บอกว่าให้จุด C และจุด D ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นจุดศูนย์กลาง หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำไมคะ กางวงเวียนค่ะ ให้มีความยาวพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลากส่วนโค้งให้ตัดกันณจุดใดจุดหนึ่ง และให้จุดตัดนั้นนะคะ เป็นจุด E เราก็ไปทำไมคะ ให้จุด C และก็จุด B ตรงนี้นะคะเป็นจุดศูนย์กลางเมื่อครูกางวงเวียนให้มีความยาวพอประมาณลักษณะแบบนี้ และครูก็ทำไมคะ อ่าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิน ครูกาง มาสักขนาดนี้ อ่าครูก็ล็อกวงเวียนนะคะ แล้วครูก็ทำไมคะ ลากส่วนโค้งครูขออภัยนะคะ จุด C เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ทำไมคะแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็ทำไมคะ ลากส่วนโค้ง ไปที่จุด B ค่ะ จุด B เป็นจุดศูนย์กลางแล้วเราก็ทำไมคะ ลากส่วนโค้งอ่าพอเราลากส่วนโค้งเสร็จแล้ว ปรากฏว่าทำไมคะ มันเกิดอะไรคะ จุดตัด ซึ่งตำแหน่งที่เป็นจุดตัดตรงนี้นะคะ เราให้เป็นจุดของ E นะคะ ต่อมาในขั้นตอนที่สามนะคะ ทบทวนในขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ เราก็ให้จุด C เป็นจุดศูนย์กลาง และก็จุด B เป็นจุดศูนย์กลางเช่นเดียวกันนะคะ กางวงเวียนให้มีรัศมียาวพอสมควรนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนไหมคะ ลากส่วนโค้งค่ะ ไปที่จุด B ค่ะ นักเรียนก็ไหมคะ ลากส่วนโค้ง พอลากส่วนโค้งเสร็จแล้วปั๊บมันปรากฏว่าทำไมคะ มันเกิดจุดตัดกันใช่ไหมคะ จุดตัดตรงนี้เราให้เป็นจุดของอะไรคะ จุด E นี่คือขั้นตอนของขั้นตอนที่สองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามคืออะไร หลังจากที่เราได้ จุดตัดมาเรียบร้อยใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สามคือ เราก็จะลากส่วนของเส้นตรงค่ะ จากจุด P ไปยังตำแหน่งของจุด E นะคะ อ่าเราก็ทำไมคะ ลากส่วนของเส้นตรงจากจุด P มายังจุดของ E หลังจากที่เราลากส่วนของเส้นตรงและเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า มันตัดผ่านกับอะไรคะ เส้นตรง เอ บี ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะได้เป็นอะไรคะ จุดตัด จุดตัดตรงนี้เราให้เป็นจุด Q ซึ่งจุด Q ตรงนี้นะคะ ปรากฏว่ามันทำไมคะ มีขนาดของมุมคือกี่องศาคะ เก้าสิบ องศา เพราะว่าอะไร A Q P และก็อะไรคะ P Q B มีขนาดของมุมเท่ากันคือกี่องศาคะ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง พี อี นะคะ เป็นเส้นตั้งฉากกับเส้นตรงอะไรคะ เอ บี ค่ะ เรียบร้อยค่ะ